อันนี้ผ้าชมครับพี่น้องต้นทุเรียนเมื่อเราสี่ปีปลูกคู่กันกับมะละกอฮอลแลนด์นะในขณะที่รอผลผลิตจากทุเรียนนะครับก็ได้มะละกอฮอลแลนด์ไปขายสะก่อนนะครับมื้อนี้บ่าวยุทธพาจ้วด Channel นะครับพาพี่น้องมาเบิงความสวยงาม ของสวนทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้จวดอีหลีพี่น้องจวดอีหลีครับ สวัสดีครับมื้อนี้เข้ามาพ่อพี่อุ้ยนะครับ วิไลพรต้นสายนะครับสวัสดีครับพี่อุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ย เห็นสวนบักมะละกอกับสวนทุเรียนแล้วอ่อนซ่อนเนาะเอ่อเฮ็ดจักปีเลยนะพี่อุ้ย
เอ่อ ส่วนนี้สี่ปีกว่าแล้วค่ะ สี่ปีหกเดือน
สี่ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
อืม ไปยังไหนมาอย่างไหนขึ้นได้เฮ็ดนี่
เอ่อ พื้นฐานที่บ้านเป็นคนจันทร์อยู่แล้วค่ะ ก็เลยลองมาปลูกในพื้นที่จังหวัดสระแก้วดูค่ะ
ครับ
ปกติก็จะเป็นคนสวนตลอดเวลาอยู่แล้วก็เลยลองมาปลูกในพื้นที่นี้ดู
อืม
เพราะแถบ
ปกติตรงนี้เป็นเป็นพื้นที่อะไรพี่พี่อุ๋ย
เมื่อก่อนเขาจะเป็นพืชไร่ค่ะ เป็นอ้อยเป็นมัน
ครับ
แล้วก็เขาไม่เคยมีต้นไม้ยืนต้น อืม แล้วก็เลยเราก็เลยลองมามาปลูก
เออ
มาเปลี่ยนแปลงดู
ครับผม
ค่ะ เพราะเราถนัดทางด้านการการทำสวนไม่ถนัดทำไร่
อันนี้ทั้งพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่นี่พี่อุ๋ย
เอ่อถ้าเอาเฉพาะสวนทุเรียนก็สิบไร่ค่ะ
สิบไร่
จ้ะ
ทุเรียนกับมะละกอไหนปลูกก่อนกันพี่อุ๋ย
ทุเรียนกับมะละกอทุเรียนค่ะ
ทุเรียนปลูกก่อน
ค่ะ
แล้วมะละกอปลูกแซม
ใช่ เป็นเอ่อตัวเสริมรายได้ ระหว่างรอทุเรียน
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเอ่อทุเรียนเนี่ยลงทั้งหมดกี่ต้นเนี่ยพี่อุ๋ย
สิบไร่ใส่ไปทั้งหมดสองร้อยห้าสิบต้นค่ะ
สองร้อยห้าสิบต้น
ค่ะ
โอ้โห แล้วมะละกอแซมตรงแล้วระยะห่างนะครับพี่อุ๋ย
เอ่อถ้าเป็นทุเรียนจะเป็นแปดคูณแปดค่ะ
ครับ
แปดคูณแปดเมตรค่ะ
อืมแปดคูณแปด
ค่ะ จะเป็นเอ่อมาตรฐานของเขา
ครับ
ค่ะแปดคูณแปด
แล้วเรื่องระบบน้ำนะพี่อุ๋ย
ระบบน้ำเราก็วางท่อเมนนะคะ ให้น้ำถ้าเป็นเขตเนี้ยต้องให้น้ำวันเว้นวันเพราะอากาศเขาร้อนมาก ร้อนแห้ง
วัน ครับ
ไม่เหมือนที่จันทร์ถ้าที่จันทร์จะเป็นแบบร้อนชื้น
อันนี้เป็นแบบระบบน้ำเป็นแบบสปริงเกอร์ หรือว่าเป็นแบบไอ้
เป็นสปริงเกอร์ค่ะ
น้ำหยดสปริงเกอร์เนาะ
ค่ะ ใช้หัวสปริงเกอร์
ถ้าใช้น้ำหยดได้ไหมพี่อุ๋ย
ไม่แนะนำค่ะ
ไม่แนะนำเนาะ
ค่ะ เพราะว่าทุเรียนเป็นพืชที่ต้องการน้ำสูง
ครับผม
แต่ไม่ชอบแฉะ แต่ว่าต้องการน้ำ
ครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าเนาะพี่เด่นไป
เชิญค่ะ
ไปเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ
โอ้อ่อนซอนนะพี่อุ๋ยมะละกอกระดกมะละกอนี่จักจักจักปีแล้วพี่อุ๋ยนี่ต้นประมาณนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
เอ่ออันนี้ก็ประมาณสองปีค่ะ
สองปี
ค่ะ
แล้วมันให้ลูกเนี่ย ให้ลูกนี่ ตลอดระยะเวลาสองปีเลยบอกพี่อุ๋ย
ใช่ค่ะ ให้ลูกทั้งปี
อ๋
ครับ
มีดอกทั้งปี
อ
จะมีลูกมีดอก มีผลจากอะไรน้ำปัจจัยสำคัญ
น้ำ
ถ้าเรามีน้ำให้ตลอดเขาก็จะมีลูกให้ตลอด
อืม ครับ
ค่ะ
เขาเรียกพันธุ์อะไร
พันธุ์อะไรเนี่ยพี่อุ๋ย
ฮอลแลนด์ใต้เออฮอลแลนด์เหนือค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เด่นสัมภาษณ์พี่เด่นมาสัมภาษณ์พี่อุ๋ยอยากรู้เรื่องอะไรไป
ก็คือไอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามีความแปลกของมะละกอเนี่ยเราอยากถามว่าแบบเนี้ยที่เป็นแง่งเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับ มันเราทำไว้ยังไงมันมีเป็นเทคนิคหรืออะไร
เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าแขนงค่ะ เป็นยอดสองของต้นแม่
อืม
เพราะว่าอนาคตเราจะตัดต้นแม่ทิ้ง
อืม
เราจะเหลือแต่ต้นแขนงไว้
ครับ
เพื่อจะเอาลูกต่อไปได้
อื
โอ
ม
ถึงต่อ้ แขนงเขามียอดออกมาอีก ถ้าเกิดสมบูรณ์เราก็เอาไว้ได้อีก
ครับ
แขนงนี่เราแต่งแต่งเติมเองไหมหรือว่ามันขึ้นเอง
มันจะแทงออกมาเป็นธรรมชาติของเขาแล้วเราก็เลือกยอดที่สมบูรณ์ที่สุด
อ๋อครับครับอืม
อ๋อมันมีทุกต้นเลยนะ สังเกตเนี่ยมันมีทุก
ใช่ใช่
อ๋อเหมือนเหมือนต้นอย่างนั้นเนาะที่มันออก
ต้นเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วน้ำผึ้งมาออกมาใหม่
มาใหม่อ๋อแต่ถ้ามันมีเยอะเราก็เอาไว้แค่แขนงเดียวอะครับ
อ๋อ ไปดู
ใช่ค่ะ เอาไว้ยอดเดียวพอ
อืม ไปดูไปดูไปดู อย่างนี้
สุดยอดอ่อนต้อนน้ำอ่อนต้อนน้ำ
นะ อย่างนี้ใช่ไหมพี่อุ๋ย อันนี้คือ
อืม
ใช่ค่ะ แขนงค่ะ
แขนงที่มันแข็งแรง
ค่ะ อันนี้เราเริ่มไว้แขนง
ครับ
ถ้ายิ่งไว้ต่ำได้ยิ่งดี เพราะว่าเอาโอกาสที่เขาจะสูงเราก็จะดูแลได้ยาก
อืม
แต่ถ้าต่ำๆเนี้ยเราดูแลง่าย
ครับ
มะละกอแนะนำเลยว่าให้อยู่ต่ำแต่ถามว่าทำไมที่นี่ถึงสูง <laughs> เพราะว่ายังเสียดายอยู่เพราะมันยังติดลูกอยู่
ครับ
เสียดาย
อืม
แสดงว่าเนี่ยระหว่างที่รอทุเรียนให้ผลผลิตเนี่ยพี่อุ๋ยก็สามารถที่จะขายมะละกอได้
ใช่ค่ะ เป็นรายได้ตัวหลักเลย ก็ว่าได้ก่อนที่จะมีทุเรียน
แล้วก็ไม่มีผลกระทบกับทุเรียนใช่ไหมฮะเห็นต้นสวยสดเหมือนเดิมทุกต้น
ไม่มีค่ะไม่มี ไม่มีค่ะ ถือว่าใช้ได้เมื่อก่อนปลูกกล้วยไข่
อื
กล้วยไข่ก็ใช้ได้มีผลช่วยให้ทุเรียนเอ่อเป็นร่มเงาให้ทุเรียนใบสวย
มครับ ครับ
แต่เนื่องจากการตลาดของกล้วยไข่เนาะเราก็เลยแบบว่า ยังไม่ปล่อยผ่านไปก่อนเอามะละกอดีกว่า
ครับ
อืม เพราะว่ากล้วยไข่เนี่ย พอเจอลมเจอแล้ง มันไปตลาดส่งออกไม่ได้เลย
ครับ
อืม
อันนี้คือรายได้จากมะละกอก่อนเนาะพี่เด่นเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
พี่เด่นเราไปดู
จ้ะ
โอ้โห
ต้นทุเรียนไป
ป่ะ
เนี่ย ทุเรียนนี่
เนี่ยอย่างเงี้ยพี่อุ๋ยอยากถามว่าจริง ๆ แล้วเอ่อเราตั้งใจทำแบบนี้หรือว่ามันเกิดมาแบบแบบไหนครับ ที่มันเป็นสองต้นเนี่ย
สาเหตุที่เป็นต้นคู่นะคะ
ครับ
อันดับแรกคือต้นแม่ต้นแรกคือไม่สมบูรณ์ เราเลยปลูกแซม
อ๋อ อืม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 
สาเหตุที่เป็นต้นคู่ แต่พอทีเนี้ยพอเราปลูกไปพร้อมกันปั๊บต้นเก่าอ่ะก็เหมือนกับว่าเขา
เขา
เขาเหมือนมีเพื่อนปั๊บเขาโตแข่งกันไปเลย
ใช่ ครับ อื
มันก็เลยเป็นทำให้ผลพวงเรา
ม
เป็นต้นคู่ได้สวยงามแบบนี้เลย
มันก็กลายเป็นว่าจากไอ้ต้นที่แม่ที่ไม่สวย
ต้นเดียว
มันก็กลายเป็นแข่งกันจนแข็งแรง
ใช่
อืม
จ้ะ
ทั้งคู่
จ้ะ
โอ้โห เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าต้นต้นเนี้ย ต้นแม่เนี้ยมันจะตายหรือมันจะไม่รอดอะไรเราเอามาปลูกแซมข้างกันเลย
ได้ได้เลยค่ะอย่างนั้นจะดีมาก
เออ
ถ้าคนทุนสูงอะส่วนใหญ่เขาจะปลูกคู่แล้ว
อืม
ครับ
สมัยเนี้ยสมัยใหม่
อื
ใช้ต้นคู่เพราะว่าเขาก็เผื่อไงเผื่ออีกต้นหนึ่งตายอีกต้นหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ
แต่
ชุดนั้นพี่อุ๋ยซื้อมาราคาต้นพันธุ์เท่าไหร่ครับ
ถ้าพูดกันตามหลักจริงๆสี่ปีที่แล้วซื้อจากเอ่อแหล่งของเขาเลยนะคะต้น
อืม
ครับ
ละสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
ถูกต้องค่ะต้นแค่นี้เอง
โอ้ยบ้านผมอย่างต่ำ
ใช่
สองร้อยนะครับ
ทุกวันนี้ไม่มีแล้วค่ะสามสิบห้าบาท
สองร้อยห้าสิบ
ขั้นต่ำแบบถ้าเกิดแบบเจอแบบ
อืม
สองร้อยเนาะ
สองร้อยห้าสิบ
เอาถูกที่สุดคือห้าสิบ
สองร้อย
ครับ
เออ
ต้นแค่นี้นะห้าสิบแต่ว่าก็หายากแล้ว
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นต้นร้อยขึ้นหนึ่งร้อยบาทขึ้น
อืม
ที่เอามาซ่อมก็ต้นละหนึ่งร้อยใช้ต้นละหนึ่งร้อยซ่อม
ครับ ต้นนี้กี่ปีนะพี่อุ๋ย
เออมันก็จะช้าหน่อยเนาะมันก็อายุประมาณสี่ปีเหมือนกันแหละค่ะ
สี่ปีเหมือนกัน
แต่ว่าเขาเหมือนแบบ อาจจะไปลาก อาจจะไปเจอหินหรือว่าอาจจะโดนโรคตอนเล็กๆอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
มันก็เลยโตช้า
สองร้อยกว่าต้น
โอ้โห พี่อุ๋ยเดี๋ยวถามนิดนึงเนาะ
ในพื้นที่อืม
ค่ะ
เพราะว่าการปลูกทุเรียนนี่เป็นอะไรที่ยากมากสำหรับแถวบ้านผมแถวอีสานนะเนาะ
ยาก
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับ เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ที่ของเขาหรืออะไรหรือเปล่า คือการบำรุงดินของพี่อุ๋ยตรงเนี้ยเนี่ย ใช้อะไรบ้างพี่
เออ
ไปดูต้นนั้นดีกว่าพี่ไปต้นเนี้ยต้นเนี้ยเห็นใหญ่มากเลยเห็นต้นนี้
ก่อนปลูกเออไป ไปเดินไปด้วยเออเอาการบำรุงดิน เอาเอาเรื่อง
จะ
อ่า
ของ
ดูดู
มันก็ไม่
ดินก่อนนะ
ต้นนี้ดิ
มันก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
เนี่ย เป็นความรู้ให้กับพี่น้องท่านผู้ชมด้วย
ส่วนใหญ่ถ้าก่อนเราจะปลูกอะ
อืม
ถ้าเป็นพื้นที่ที่แบบว่าดินไม่ค่อย ไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ใช่ดินแบบเมืองจันทร์ก็น่าจะมีแบบ เอ่อมูลวัว มูลควายอะไรเงี้ย ผสมรองพื้นนิดๆอย่าใส่เยอะ
ครับ อ๋อ
นิดนึงช่วยนิดนึงให้เพื่อให้ดินรากของเขามันจะได้ฟู รากเขาจะได้ขยายได้เร็ว
อืม
จะได้เดินได้เร็ว แต่อย่าใส่เยอะแค่นั้นเอง
ครับ
ใส่บ้าง เพราะถ้าเกิดปลูกเลย รับประกันว่า
ไม่รอด
ไม่รอด
อืม
เพราะว่าดินบางที่มันแข็งไงคะมันเป็นดินที่อัดแน่นมานานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ขนาดขุด
ขนาดความกว้างของหลุมอะพี่อุ๋ย
ขนาดของหลุม
ลึกกว้าง
ก็แหมเราก็คนสวนเนาะเราก็ไม่ได้เจาะจงอะไรมาก
ครับ
ก็
คร่าวๆประมาณ
อะถ้าพูดถ้าพูดประมาณก็สองหน้าจอบบ้านเรานี่แหละ
โอ
อ๋อเหรอ
ไม่ต้อ้งไม่ต้องไม่ต้องขุดลึกอะไรมากมายเพราะ
ง่ายมาก
ครับ
อ๋อครับ
ทุเรียนไม่จำเป็นต้องฝังลึก
อื
ค่ะประมาณสองหน้าจอบของเรานี่แหละ
ม แล้วแล้วที่เห็นเป็นดินนี่คือพี่ค่อยๆพูนขึ้นเหรอครับ
อะใช่ค่ะ โพนเขาเรียกว่ายกโคก
โอ
แต่เนี้ยพอมัน้สี่ปีแล้วมันก็จะเริ่มโคกมันจะไหลไปตามน้ำมันก็จะเริ่มเป็นพื้นที่เสมอสักสิบปีเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่เสมอไปหมดแล้วจากที่เรายกโคก จะพาไปดูต้นนี้ค่ะต้นนี้เริ่มมีดอกของปีแรก
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมีดอกให้เราที่ได้
ว่านี่พี่อุ๋ยนี่เป็นคนทำเองไหมหรือว่าทำมารุ่นพ่อแม่
เอ่อรุ่นคุณพ่อคุณแม่ทำไว้ค่ะ
อ๋อแต่รุ่นพี่อุ๋ยนี่คือไม่ได้ทำแล้ว
คือรุ่นถ้าไปมาเป็นรุ่นนี้ก็จะปลูกยางกับเปลี่ยนมาเป็นทุเรียนเลย
อ๋อนี่แต่ก่อนเป็นสวนยางด้วย
ใช่ค่ะสวนยางทั้งแปลงเลยประมาณสี่สิบไร่
โอ
อืม
แล้วตอนนี้เอ่อเขาก็เลยแบ่งให้กันทำก็คนละยี่สิบไร่คนละฝั่ง
้ ครับ
น้องสาวก็ยังเป็นอ้อยต่อไปส่วนตัวเองก็เปลี่ยนเป็นทำสวน
ครับ
ครับ
เพราะแฟนเขาเป็นคนที่ถนัดทำสวนเขาไม่ถนัดทำไร่
อืม อืม
อืม
อืม
เปรียบเทียบ อันไหนดีกว่า นางฟ้าถ้าอยู่ทางนี้
ถ้าทางนี้ถ้าเป็นใจ เราคนถนัดทางเนี้ยเนาะมันก็อันเนี้ยดีกว่า
อืมอืม
ยังชวนให้น้องปลูกน้องก็ยังแบบเขาทำงานส่วนตัวเขาเนาะเขาก็ยังไม่
ครับ
ไม่มีเวลามาดู
อยากทำใช่
อืม
แล้วแล้วยางพาราพี่อุ๋ยทำไมต้องตัดทิ้ง มันมันมันมีเหตุปัจจัยอะไรที่ต้องมาโค่นต้นยางออก
ยางเหรอคะ ในเขตพื้นที่เนี้ย มันค่อนข้างตายง่าย ปลูกมาสิบปีตัดยางได้
อืม
อืม
กำไรแค่แสนเดียว
สิบปี
ตาย
อ๋อ
ยางยืนต้นตายหมดเลย แล้วก็คนคนงานก็หายากราคาก็ถูกลง
อืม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 
เราสู้สู้การลงทุนไม่ไหว
อืมทำเองไม่ได้ด้วยเนาะพี่อุ๋ยเนาะ
อืม
ใช่
ต้องหาคนงานหาอะไร
ใช่ต้องมันต้องมีคนช่วยอะไรเงี้ยก็เลย ก็เลยยัง เอาออกดีกว่าอะไรเงี้ย อันนี้มาช้าไปหน่อยเนาะสองเวนที่แล้วนี่มะละกอเต็มคอเลยอะ
นี่คอไหน
เยอะมาก
อ๋อ
แล้วคะเนี่ยสี่ปีคอไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยมันนับไม่ได้เลยค่ะมันมามันมาเรื่อยๆใช่
นับไม่ได้ไปเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าถามว่าทุนนี่ พี่อุ๋ย ถ้าขายมะละกอ กับซื้อต้นทุเรียนมาปลูกเนี่ย ถ้าเกิดขายมะละกอเนี่ยพี่อุ๋ยว่าคืนทุนหรือยัง
คืนทุนแล้วนะคะ
คืนทุนแล้วเหรอ โอ้โหกำไรหรือยังอ่ะกำไร
ราคาดีไหมคะ
ก็พอมีมามั่งแล้ว
เออ
อืม
แต่ถามว่ามะละกอเนาะมันมันปุ๋ยยามันแรงคือลงทุนสูง
อืม
ครับ
เราต้องใช้อาจจะต้องใช้ยาตัวแพงนิดนึง
อืม
อืม
ปุ๋ยบ่อยนิดนึง
แต่มันเนาะ
มันก็เลยแบบว่าเหมือนจะต้องลงทุนสูง
อืม
แต่ถามว่าผลตอบรับดีไหมดี
ครับ
เพราะว่าราคาเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัว แล้วก็
ไม่ได้สวิงมาก
อ่าใช่ ถึงจะมีถูกก็ช่วงทุเรียนออกผลไม้โดดเด่นของ
อืม
ครับ
ประเทศแค่นั้นเอง
อืม ไป
ครับ
เปลี่ยนมาเป็นลองผิดลองถูกคือปลูกทุเรียนไปเลยเพราะเราถนัดด้านนี้
อืม อืม
จ้ะ
อ๋อดอก
อ๋อ
อันนี้เขา
อ๋อนี่ออกแล้ว
นี่ค่ะ มันจะเริ่มเป็นดอก อันนี้จะเริ่มเป็นตาดอกของเขาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ยังยังลุ้นอยู่ว่าเขาจะมาให้เราได้ยาวแค่ไหน ถ้าอากาศเปลี่ยนเขาก็จะหล่น
ครับ อ๋อ
ไม่ใช่ว่าพอติดแล้วเราจะได้เลยนะ เราก็ต้องรอดูอีกว่า ถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนเขาหล่นหมดเลยเราก็ปีนี้เราก็ไม่ได้อะไร
อืม
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองอืม
เนี่ยค่ะ เป็นตาเป็นตาใช่ใช่เป็นตุ่มขาวๆเนี่ย
ก็แสดงว่าประมาณปีสี่ปีใช่ไหมพี่อุ๋ยจึงจะได้ตาดอก
ใช่ค่ะ ถ้าสมบูรณ์จริง
ประมาณสี่ปีนะ
ๆ อากาศดีจริงๆสี่ปีเนี่ยได้ผลแล้วค่ะ
อากาศนี่มีส่วนเยอะไหมพี่อุ๋ย
มาก
มากเลยใช่ไหมฮะ
ก็ดูง่ายๆเนี่ยเนาะอย่างเรามาตรงเนี้ยมันร้อนไหมร้อนเนาะใช่
อ๋อ ครับ
แล้วต้นไม้ <laughs> มันก็มันก็เหมือนเราอะค่ะ
อืม นี่คือต้นที่สมบูรณ์นะครับ
จ้ะเตรียมพร้อมที่จะมีดอกมีลูก นี่มาช้าไปหน่อยเนาะ
บ่ได้หรอกครับ มันเขาเห็นว่าภูมิสังคมมันบ่คือกัน
ภูมิสังคมเป็นส่วนที่สำคัญนะพี่อุ๋ยเนาะ
เฮ็ดได้แต่ว่ามันสิลำมันสิ
อืม
ลำบากผมผมเห็นของครูบางอ่อนเราลงทุนสี่ครั้งแล้วจนแกไม่เอาแล้ว
ครับ
หมายปีแรกคือต้นไม่โตเลย
ขนาดเขามีตังค์
อืม
ใส่ไปสองร้อยห้าสิบต้น
อืม
ซ่อมเป็นร้อย
อืม
เพราะว่าเขาไม่ไม่ไม่เจริญเติบโตเป็นโรคเราก็ไม่รู้ให้น้ำเสร็จเราก็กลับปุ๋ยยาให้ครบตามจำนวนเราก็กลับเราไม่เคยสังเกตเขาแต่พอกลับมาอยู่กับเขาเนี่ยสี่สามปีหลังเนี่ย มันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าปีแรกสมบูรณ์ อยู่กับเขาตั้งแต่ปีแรกนะโตกว่านี้อีก
อืม
อืม
มันชะงักหน่อยนึง
อืม ใช่ไปไปชะงักช่วงปีแรก
เอาง่ายคือถ้าเราอยากแบบไม่ลองผิดลองถูกนี่เราควรที่จะมาถามกับคนที่ทำสวนโดยตรงเนาะพี่อุ๋ยเนาะน่าจะชัดเจน
ก็ได้ค่ะ ก็ก็
อ่า
ก็ก็ได้ถามก็ได้แต่ละแต่ก็อย่างว่าเนาะแล้วแต่สูตรใครแล้วแต่พื้นที่
ครับ อืม แล้วแต่สูตร อืม
คือ
อืม
เราบอกได้แต่ว่าบางที่เขาอาจจะแบบว่า
ครับ
อากาศไม่เหมือนเรา
ครับ
เขาอาจจะดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
พื้นที่ของเขาอาจจะเป็นดินทรายอาจจะปลูกไม่ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
มันก็หลายๆส
อืม
ฉะนั้นนี่ก็คือตำรานี่ก็ไม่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 ได้มีอะไรเป๊ะไม่ตายตัวเนาะ
ไม่ตายตัวไม่ตายตัวใช่
ครับ
มันต้องแบบเราต้องคอยสังเกต
อืมมันอยู่ที่บริบทด้วย
มีอย่างเดียวคือทำสวนทุเรียนคือสังเกตอย่างเดียวค่ะ
อืม
อืม
ข้อควรระวังในการปลูกทุเรียน
ข้อควรแล้ว
ครั้งแรกเลยอะพี่อุ๋ย
ครั้งแรก
ครับ
อืม
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ส่วนมากก็แค่น้ำให้ให้ให้สม่ำเสมอแค่นั้นเอง
ครับ
ส่วนโรคก็จะมีช่วงที่เขาเริ่มตั้งต้นประมาณหนึ่งปี
อืม ครับ
ก็จะมีพวกเพลี้ยไฟไรแดง เพลี้ยแป้ง
อืม
เชื้อรา
จบเลยนี่จบเลย
อืม
ค่ะ
เราต้องดูแลยังไงครับ มีมีข้อควร
เออ
เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นจะพวกเพลี้ยไฟไรแดงเราก็พ่นยาฆ่าแมลงทั่วไป
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกเชื้อราเราก็อาจจะมียาทาที่โคน
อืม
ยาทาตามกิ่งอะไรอย่าง
ขาดบ่ได้
อื
เงี้ยค่ะ
โอ้ผมมีตาที่สองไร
ม
แต่ก็ต้องให้มันสม่ำเสมอสำหรับการใช้ยาพวกเนี้ยค่ะ
บอกว่า ขาดบ่ได้ดอก ไปหาเที่ยวขันบ่สั่นหน่วย
ครับ
อืม
แล้วฤดูกาลอะพี่อุ๋ย
รถหมดคือ
เช่น ฤดูฝน
ร่วงหมด
ฤดูร้อน ฤดูหนาวเนี่ย
อืม
สองไร่แล้วมัน
ส่วนไหนที่ทุเรียนของเราจะประสบปัญหาในเรื่องของการต่อสู้กับโรค
นี่สองไร่แล้ว
หรือเชื้อรา
อืม ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าฝนนะคะ
หน้าฝนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ดูไว้ว่า
อืมที่
หน้าฝน
มาหา
ที่เจอ
ก็จะเป็นเชื้อรา
แหน่มาหาแหน่มาได้ก็มาหา
เชื้อรา
ถ้าเป็นหน้าหน้าเข้าหน้าหนาวก็จะเป็นพวกเอ่อ
เออไปหาเพราะทุเรียนมันออกผลผลิต
เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟ
อ๋อ
ไรแดง
ครับ
สำหรับหน้าแล้ง
ครับ
หน้าฝนไม่มีปัญหา
อืมแล้วในการปลูกระยะห่างประมาณนี้
ค่ะ
ไอ้โทนก็ว่าอยากให้หมอไปหาได้มีโอกาสไปหาโทนนะโทนว่าสิ
ต้องมีในเรื่องของพืชพี่เลี้ยงไหมครับพี่อุ๋ย
ก็ก็ดีนะคะ
สิออกอยู่เหรอพาไป
ถ้าเกิดว่าเป็นแปลงใหญ่ ๆ แปลงใหม่
ขอเอ
แนะนำให้ปลูกกล้วยหรือมะละกอเนี่ยค่ะ
อโทนบอกว่าโอ้พี่ครับพี่พี่มาหาผมหน่อยเด้อ
อืมมะละกอนี่คือ
เดี๋ยวคลิปหลัง
ที่ลงมือทำแล้วคือมันเห็นผล
ใช่ค่ะกล้วยไข่กล้วยไข่ก็โอเคนะคะ
ได้มาละ กล้วยไข่ด้วยอ่า
จ้ะ กล้วยไข่ ถ้าถ้าเราไม่มี เอ่อ ถ้าเราพร้อมทางด้านน้ำปุ๋ยยาอะไรเงี้ย ปีแรกควรใส่กล้วยไข่
มันมีไง
ครับ
เพราะช่วยการบังลมบังแดดให้กับทุเรียนปีแรก
อืม
อืม
นี่คือสิ่งที่สำคัญมากเลย
จ้ะ
มะละกอกล้วยไข่
จ้ะ
นะมะละกอนี่คือทุกสายพันธุ์ไหมครับพี่อุ๋ย
ก็ได้หมดค่ะ
ได้หมดเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่ามะละกอมันอาจจะโรคเยอะนิดนึงก็ต้องคอยระวังด้วย
เออ
จ้ะ
ก่อนที่เราจะได้ทุเรียนเราก็ได้มะละกอไปก่อน
ถูกต้องค่ะ
อ่าขายก่อนนี่เห็นบอกว่า
ผมขึ้น
เห็นมะละกออยู่ที่ท้ายรถของพี่อุ๋ยนี่เต็มเลย
ขึ้นหนาหนาดินที่ที่โลกหนาดินใส่ให้แล้วก็เอาปุ๋ยให้
นะฮะ อันนี้คือเขามารับซื้อที่สวนหรือว่าเราเอาไปส่งครับพี่อุ๋ย
ผมที่โลก ที่ของ
เราเอาไปส่งค่ะ
เราไปส่งเนาะ
ของ อยู่
ค่ะ
ที่บ้านพี่โลกอะแล้วมัน
อืม โอ้สวยงามมากเลยนะฮะ
ทำทุเรียน
เป็นเป็นฉากหลังอะเป็นบ้านข้างหลังบ้านเราอะเขาจะมาเปิดเบิ่งเนี่ยไอ้หลังบ้านเป็นไงเพราะงานผมเมื่อไหร่โอนเงินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมจะบ่แกะงานในคันบ่โอนเงินโอนเงินนี่คือต้องโอนร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเลย
บางบางบ่อเขาก็เจอน้ำบางบ่อเขาก็ไม่เจออันนี้มันไม่มาจากเขา
โอ้ยดินนี่ขนไม่ได้นะ
โอ้จากที่ดินแถวแถวบ้านเราเนาะไม่เหลือ
พี่เซน
เม็ดมันอะนะ
ทั้งเนี่ยทั้งลูกเนี่ย
อ๋อ
ที่เป็นโล
งั้นเอาอย่างนี้พี่นาง พี่นางก็เอาไปปลูกทำพันธุ์เดี๋ยวพวกหนูจะไปเอากับพี่นาง
ไม่ต้องไปซีเรียสทำยังไงเราก็ได้ ถ้าน้ำปุ๋ยถึงไม่จำเป็นไม่ต้องไปเกี่ยง เราเลือกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็ได้แล้ว
เลี้ยงเยอะมาก
ตอนปลูกผม
หนูหนูหนูไม่เอา
ถ้าเขาบอกไปนี่เสียห้าสิบเลยนะ
ไม่เป็นพันไง
เราจะเอาไปกินด้วยเราจะเอาไปทำ
ถ้าจะเอา
กิโลละหมื่นอะตอน
ถ้าเกิดยังไม่กินเลยก็แนะนำให้เอาอย่างนี้ไป
ซื้อพันธุ์เขา
เพราะมันมีแต้มนิดๆอย่างเงี้ยใช้อย่างเงี้ย อันนี้คือสามารถทำพันธุ์ได้แล้ว
ตอนนี้พริกขึ้นราคาโอ้โห
เอาแบ่งเอาแบ่งให้เป็นสองถุงถุงละ
น้องตอนนี้น้องมันทำพริก
หกลูกสอง
ลูกต้นไหนล่ะ
บอกราคาดี
ลูกใหญ่ๆลูกต้นต้นๆ
ให้พี่
ของตัวเองมันลูกไม่ค่อยสวยเนาะทรงมัน
ช้าเนาะลูกใหญ่ๆของลูกข้างล่างหมดเลยอะ
ไม่เป็นไรลูกได้เท่าไหนก็เท่านั้น
เอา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 ว่าเอาลูกสวยๆไปเลยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เอาไปไหนเนี่ย
อันนี้จะเอาไปส่งเขาที่สวนส้ม
แล้วลูกก็ใหญ่ใหญ่กว่า
ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบ
วันหนึ่งเก็บเอ้ยเอ้ยอาทิตย์หนึ่งเก็บกี่รอบคะเนี่ย
อาทิตย์เก็บอาทิตย์ละครั้ง
เอออาทิตย์ละครั้งก้อย
แต่ถ้าเขามีเยอะจริงๆอาทิตย์ละสองครั้งพุธกับเสาร์
เวลาปลูก
คิดดูดิกี่กิโลเนี่ย โลละตีไปโลละกี่บาทยี่สิบอันนี้โลเท่าไหร่คะ
เอ่อยี่สิบไปส่งราคาส่งนะราคาส่งตอนเนี้ยยี่สิบ
ปกติมัน
เวลาเราล้างจานเนาะทำไมมันเกิดที่แต่เวลาเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดดี
ส่งแม่ค้าห้าสิบแล้วปลายทางเราไม่รู้
ตาย
ใช่
แล้วแต่ไง
เออบางคนบางคนเขาว่าปลูกทำไมมันกินยากเรา เวลาเราผ่านมะละกอเราต้องเอาไปลอยน้ำ
อาจจะสองโลเดี๋ยวเอากิโล
ไปลอยน้ำเอาทิ้ง
อุ้ยราคาขนาดของไอ้
ตอนนี้พิเศษกับ
ดินยังขึ้นเลยอะ
ปอกมะละกอให้ท่านนะครับ
อันนี้อร่อยนะจริงๆนะไส้นี้อร่อยมากเลยนะเป็นคนที่ชอบไม่เคยไม่เคยทิ้งนะ
อันไหนดี
อืม
บางคนก็เขาปอกทิ้งแต่
นี่มันแต่ไซส์มันมันมันเป็นบีได้อย่างนั้นน่ะ
อื้อหือ
มันเอ
เนื้อมัน
บางที
เนื้อเนื้อมันมัน
เนื้อมันแน่นดีนะ
เนื้อมันแน่นใช่เนื้อมันแน่น
สีส้ม
มันไม่ขายลำไยขาย
อมชมพูสวยเชียวเปลือกมัน
เนื้อมันแน่นละเอียด
เปลือกมันมันเนียนดีนะพี่นะ
ค่ะใช่เนื้อเนื้อแน่นละเอียดเนื้อแน่นละเอียดหวาน
ถ้าของไม่เยอะอย่างนี้ก็ก็บีได้อะถ้าของไม่เยอะนะ
แต่มีขอตังค์เลยด้วยมีตังค์อะ
อันนี้ถ้าเราไปส่งเขาโลเท่าไหร่พี่
ยี่สิบ
ไปคัด
อ๋อ
สวยมาก
สวยมาก
อร่อย
อร่อย
หวานกรอบ
โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกัน
ถ้าถ้าประมาณนี้ถ้าถ้าถ้างอมอีกอีกนิดถ้าถ้าปล่อยให้งอมกว่านี้มันก็จะหวานมากกว่านี้
โอเคเดี๋ยวพี่
อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ
ครับ
อันนี้ขาย
กำลังอร่อย
โลเท่าไหร่ครับ
กรอบ
อะปาดมาสักชิ้นนี่พี่เสก
อะให้ทั้งชิ้นใหญ่
ทั้งชิ้นใหญ่เลย
เดี๋ยวจะติดใจ เดี๋ยวว่าเอ๊ะชิ้นมันเล็กไปหรือเปล่า
โอเคครับ เป็นไงบ้างฮะ
อร่อยมากค่ะ หวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยว
อือฮึแต่
ยืนยัน
ถ้าจะให้หวานกว่านี้ก็ปล่อยให้มันสุกกว่านี้หน่อยหนึ่งค่ะ
โอเค
แต่ว่าชอบกินแบบนี้ค่ะ เนื้อแข็งๆหวานอมเปรี้ยวอร่อยมากค่ะ
อืม ครับ
ตัวเองไม่กิน
เป็นไงบ้าง
เหมือนนางเห็นลำไยนางจะอ้วกเลยตอนนี้
คุณก้อย
อร่อยรสชาติกำลังพอดีเลยค่ะ
อืม
ไม่หวานมาก พอดีอะสำหรับเรานะ
ครับผมโอเคเป็นไงครับรสชาติ
แซ่บหวานกรอบ
ครับ
อร่อยมาก
อ่าเอาให้เอาป้อนเค้กนี่เค้กเค้กเค้กเป็นไง พูดไม่ออกเลยหวานพูดไม่ออก
อร่อยอร่อย
นะครับ นี่การันตีรสชาติพี่อุ้ยครับ มีถ้าเกิดพี่น้องท่านอยากเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยมีช่องติดต่อไหมครับพี่อุ้ย
อ๋อเฟซบุ๊กเลยค่ะ
Facebook ครับ
ค่ะ วิไลพรต้นสายค่ะ
ครับ
เอ่อเปิดเข้าไปดูได้เลยค่ะเดี๋ยวก็จะเจอการอัปเดตของสวนเป็นระยะระยะค่ะ
เนาะแล้วมีเบอร์โทรติดต่อไหมพี่อุ๋ย
ค่ะ สามารถ เอ่อศูนย์เก้าหกแปดแปดสามหกห้าหกศูนย์ค่ะ
ครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาชมในช่องนี้นะฮะอ่าบ่าวยุทธนะครับพาจวด Channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากไว้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่อ่าอุ๋ยนะครับ
ค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ